เคยมาแล้วรอบหนึ่งครับ
ฟัง โอเค
แล้วก็อันนี้มารอบสอง
รอบสองโดนตีไปยัง
โดนไปแล้วครับ
โอเคมาเช็คอาการรอบสอง
แต่ว่าเหมือนแบบผมรู้ว่าใครเป็นคนทำอย่างเงี้ย
เอารู้เหรอ
ไม่เป็นญาติอย่างเงี้ย
เออช่างแม่งเหอะแล้วทำไมอ่ะ
ช่างมันเนาะ
เออกูไล่จนหายอ่ะไอสัตว์จบอีหอกหัก มาขอให้หาย เดี๋ยวเราเนี่ยร้อยสามสิบแล้ว มาใกล้ ขีดคอเริ่มแสบคอแล้วไอ้สัตว์ อากาศเปลี่ยนแล้วเป็นโควิดวะเนี่ย อืม พนมมือสัตตะ ทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมเด็ดขาดไม่ให้เกิดอะไรขึ้นนะ อิติปิโสภควายะออกมาออกมาเตรียมตัวออกมาออกมาออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะ ไป จะอยู่ทำไมล่ะผี ไปซะอีหอกหัก ชิบหายผีไม่อยู่ส่วนผีไม่อยู่กับคน ไป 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 ตักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังตักขะทาวุฒังไปจับตักขะทาวุฒังไปออกไปตักขะ ทาวุฒังไว้ตักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒัง ไป ออกไปด้วยมีดได้อาคมอยู่เนี่ยออกไปด้วยเวสะภุสะออกไปด้วยสักขะทาวุฒ มึงอย่าให้กูลงเล่มใหญ่ให้เหรอแค่เล่มเล็กนะสักขะทาวุ วันวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณไป กะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒัง สักขะทาวุฒังออกไปหมดนะออกไปหมดนะ ไปนะไปหมด กะทาวุฒัง ลุกมาอีหอกหักแม่อีห่าคือ เป็นไง กูถ้ากูไล่จนกว่าจะหายอ่ะไอ้ห่าทำมากูก็ทำกลับไม่ใช่ทำมากูก็ตีกลับไม่ทำกลับโอเคไหม เออคิดมาก เดี๋ยวมันทำไม่เข้ามันก็เลิกทำเอง <laughs> ไปคิวต่อไปอ่านน้ำมนต์ด้วยออกไปเลยกินด้วย ของเขาเหรอ
แล้วยันนี่ผม
เออเป่าแปะ แม่เหลือเปอร์เซ็นต์ว่าแอม โอ้ไม่ไรนั้นได้อยู่
อ่ะพี่เอาไปด้วย
มาคิวต่อไป